เป็นไง หวานเหรอ
รถตุรกี
นี่ กินซิ โอ้โห
ยัง
ยัง เป็นไงเป็นไงน่ารักนะ
มัน รสอะไรก็ไม่รู้อร่อยดีอะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะออกเดินทางไปเที่ยวประเทศตุรกี หรือที่เขาเรียกกันว่า Turkiye กันนะคะ โดยสายการบิน Turkish Airlines นะ ถึงสุวรรณภูมิแล้ว ทริปนี้นะ เราจะไปกันทั้งหมด 13 คืน รวมเดินทางก็น่าจะประมาณ 14 วันนะคะ แอบกินอะไรสดชื่นก่อนขึ้นเครื่องกันดีกว่า ตามกันไปดูนะครับ ถึงแล้วสนามบินอิสตันบูลประเทศ Turkiye นะคะ แต่ว่ายังไม่หยุดแค่นั้น การเดินทางของเราเราจะต่อเครื่องในประเทศไปจังหวัด Izmir นะคะ ซึ่งเราจะค่อยๆเลาะ Izmir อันตันยา โกเรเม แทรบซอน แล้วค่อยกลับมา อิสตันบูลก่อนขึ้นเครื่องกลับประเทศไทยนะคะ ฝากรอดูคลิปของเราด้วยนะ ระหว่างรอเครื่องเราก็กินไก่ทอดกันก่อนละกัน อร่อยอยู่นะอันเนี้ย ดีงามอยู่นะครับ บรรยากาศการต่อเครื่องบินภายในประเทศนะคะ สนามบินก็ใหญ่มากอยู่นะ แต่ว่าหาเกตหาอะไรไม่วุ่นวายไม่ยากเลย ง่ายมาก ออกเดินทางไป Izmir กันต่อค่ะสำหรับเที่ยวบินนี้ แค่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ บินภายในประเทศนี่ เที่ยวบินในประเทศเขามีอาหารและเครื่องดื่มให้ด้วย จุกแอกบอกเลย
นี่เรากำลังมาที่รถเช่าหลังจากที่ลงเครื่องที่ Izmir นะครับ ชั้นศูนย์เหรอ
ต้องแจก ชั้นศูนย์ตรงออกไป ข้ามไป ลงไปชั้นศูนย์เลี้ยวขวาเดี๋ยวเรามีไฮไลท์
ไฮไลท์คืออะไร
ไฮไลท์คือยาดม
เอา
Special from Thailand ค่ะ โอ้ย the
<laughs>
pink for lady pink for lady and pink for you
For fresh
for Thailand very good
แจกยาดมก็มา
<laughs> เราจะใช้ยาดมเป็นอุปกรณ์ในการต่อรองราคา
ซึ่งจ่ายตังค์ไปแล้วโถ
ไม่เกี่ยว อันนี้เป็น make กัน make friend นะคะประชาสัมพันธ์ประเทศไทย
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ ขึ้นลิฟต์ครับ เดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างใช่ไหมไปเอารถ
ดูสว่างทางดิ
อะไรอ่ะขี้นก แม่จ๋า เสียวเลย อ่ะขึ้นลิฟต์ไป ลงมาชั้นศูนย์อ่ะ zero อ่ะ มันใช้ไม่ได้ มันใช้ไม่ได้ ดูดิ บันไดอันนี้ที่เลื่อนก็ไม่ได้ <laughs> เลื่อนสวนมาว่ะ ลงลิฟต์อีกเหรอ โอเค
ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ยแหละ
อ่ะ เนี่ยมาชั้นศูนย์ตามที่เขาบอกอ๋อ
เออเจอชั้นศูนย์ อ๋อชั้นศูนย์ของลานจอดรถ
อ่ะ ชั้นศูนย์เจอแล้ว นี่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 เพื่อนเขารอเราอยู่ ฮัลโหล ฟองพบ
พี่นุรับรถครับ เมื่อกี้ได้อะไรนะ
นี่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 อันนี้
เออ
นี่สุดหล่อคนนี้ก็ให้เรามาด้วย offer มาให้เรา
โซ่ โซ่ for เผื่อยางติดไปเจอหิมะ extra Hello nice to meet you What's your name เอาไม่คุยด้วยวะเขาบอกเขาพูดอังกฤษไม่ได้ อ่ะ เอาของขึ้นรถป๊าป๊าเช็ครถครับ ยางเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่ายาง snow แล้วนะจ๊ะ พวงมาลัยซ้าย มีร่องมีรอยไหมอ่ะ แต่ว่าประกันที่เราซื้อไว้มันเป็น เนี่ยไม่ดูหรอ แท้ง
ดีเซล
ดีเซล
auto Yeah.
อ๋อ now empty เหรอ
ฮะ
อ๋อ โอเค
แล้วก็ตรวจเช็ครถกันแบบนี้นะครับ
เออ ตรวจเช็ครถก่อนรับรถนะ
ไฟหน้ามีน้ำเข้านะ
ไฟหน้ามีน้ำเข้านะ
นี่นี่
<laughs> โอเคนะครับสภาพ
สภาพสวย
เออ เจอนูรอยัลเข้าไป หลายจุดอยู่มัน ยุบนะเนี่ย เออ เขาดูใช้สมบุกสมบันดีนะ
โอ้โอเค around your car
Damage อะไรคะ damage นะ <laughs> ก็สภาพ ก็ไม่ได้เนียบมาก แต่ก็คือเขาทำความสะอาดคร่าวๆไว้นะคะ น้ำมันมีเท่าไหร่ ถ่ายรูปไว้หน่อย
น้ำมันนะ
ถ่ายรูปไว้ด้วย โอ้แดงเลยนี่หว่า
ทดสอบให้กูเติมน้ำมันลองก่อนเลยเขาบอกให้ตามเขาไป
บอก อ๋อ follow you โอเค
เราซ้อมมาเยอะ
ออกรถแล้วนะครับ
เรา
ตอนนี้คือไปเติมน้ำมันก่อน
กูเพิ่งเคยเช่ารถแล้วให้น้ำมันกูมาเป็น
โดยที่
ไฟส้มอ่ะ
น้ำมันแดง
คือ
แล้วก็
วิ่งได้อีก20 โล เนี่ยที่จอบอก
แล้ว ก็ดีเหมือนกัน
รถเป็นเครื่องดีเซลนะ4 ประตูอ่ะยี่ห้อเฟียสนะครับน่ารักดี
เออ
ที่เราเลือกดีเซลเพราะว่าเราขึ้นเขาลงห้วยเนาะเอากำพละกำลัง torque ของดีเซลมา
ใช่
ขับเร็วด้วยนะ ไม่ให้กูชินรถเลย ขับนำกูไปเนี่ยเร็วรีบเลย
มองอะไรซ้ายด้วยเนี่ย
ดีๆจะได้มีคนนำเลน
เดี๋ยวก่อนรถคันนำอะไร929โอเคเดี๋ยวตามไม่ทัน
แม่ไม่ให้กูดูรถซ้ายรถขวาเลย
เชี่ยอย่างซิ่งอ๋อเขาจะมาส่งเราตรงสแกนออกสนามบิน
โอเค
เอ้ย bye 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 this is for you อ้าวนึกว่าจะพาไปเติมน้ำมัน คือมาส่งเฉยๆ ออกมาจากสนามบิน1 กิโลใช่ไหม1 กิโลอ่ะ ก็คือมีปั๊มน้ำมันในสนามบินเลยอ่ะ เออให้เจ้าหน้าที่เติมให้เราบอก full อย่างเดียวเลยอ่ะเมื่อกี้ แล้วเขาก็มาเติมให้เรา How much อันนี้เหรอ
แล้วก็เข้ามาจ่ายตรงนี้ มันก็จะมีขึ้นที่ตู้นู้นด้วยนะครับ ว่าเราเติมตู้4ยอดเท่าไหร่
Ibrahim, wow, nice to meet you.
อิบราฮิม yeah thank you for Ibrahim Thailand yeah.
From Thailand. Do you know what is this? This is amazing fresh. Yeah.
อืม
Yeah. Yeah.
โอ้ซูเปอร์เขาก็น่าเข้านะ
โอเค
ขนมเยอะอะไปดูไปเดินเล่นกันแล้วกัน อุ้ยนี่น้ำอะไรน้ำอะไร
เฮ้ย
กาแฟกาแฟ เนสกาแฟนะเอ็กเพรส มีวานิลาด้วยว่ะ น่าโดนกระป๋องละ15
30 บาท ก็ไม่ถูกนะ
อ่า อ่า
อ๋อ ในปั๊มก็เป็นในนี้ด้วยนะ ถ้าจะเข้าห้องน้ำปั๊มมามันอยู่ในซูเปอร์ด้วยนะ
ขนมอ๋อเออซูเปอร์ก็มีห้องน้ำโอเค
ใช่ก็คือในปั๊มมาห้องน้ำจะอยู่ในซูเปอร์
อืม
อ้าวขับรถออกจากสนามบินเติมน้ำมันอะไรเสร็จแล้วนะครับ สวยมากเลยนะ บ้านเมืองดูเรียบร้อยอยู่นะ ไม่ได้ดูวุ่นวายเลย ระวังคันนี้ปาดหน้า เออ ซิ่งมาซิ่งกลับไม่โกง เนี่ยต้องระวังแบบนี้เมื่อกี้อยู่ดีๆขับมาก็มีรถจอดอยู่ บนถนนเลยอ่ะ คันหน้าก็เบรกเราก็เกือบเบรกไม่ทัน เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจคนขับรถที่นี่นะครับ ค่อยๆไปไม่ต้องรีบยิ่งในเมืองยิ่งวุ่นวาย
ใช้ช่องทางที่สองจากขวาเพื่อใช้ทางออกทางถนน
ที่นี่เราซื้อซิมเน็ตที่ตุรกี 1เบอร์นะฮะ
ขึ้นไปแล้วมันจะให้
แล้วก็ใช้ซิม
ซ้าย
AIS ของเราที่มีอยู่แล้วที่บ้านเรานะฮะ เปิดเน็ต
ช้า
ใช้ที่นี่ด้วย มาถึงแล้วนะครับ เราเข้าที่พักกันแล้ว แล้วก็เอาของไปเก็บแล้วนะฮะ จอดรถเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยววิธีการจอดรถยังไงที่นี่ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ
เออนี่ไงขนมอันนี้ปะ ที่เขากินกันอ่ะ กลับไปโซนเมื่อกี้ไหม
อืม โอ้ นี่ขนมขนมขนม
น่ากินว่ะ
ลองไหมลองไหม
บักลาวานี่ไง
ไปเลย ก็เดินเล่นกันดูก่อนครับ ดูบรรยากาศครับบ้านเมืองเป็นยังไงนะครับ หอมหอมหอม
ไปไหนต่อดี
ได้ทางนี้
มาถึงพวกเราก็บุกตลาดท้องถิ่นเลยครับ
นี่ขายอะไรไม่รู้อ้วน
อะไรอ่ะ
โอ้ยไม่รู้ ไม่รู้อ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยน่ากินอ่ะ ดูเป็นธัญพืชแล้วก็มันบอกใส่
เขาบอกน่ากินเฉย
มันก็น่ากินนะมันเป็นธัญพืชแล้วก็เอาใส่ เหมือนพุดดิ้งอ่ะ
แปลกดี
ไหนก็ไม่รู้มันเหมือนคาเฟ่เหมือนผับอ่ะ
เออ เคยไปญี่ปุ่นแม่งมีแต่คนกินเหล้ากับเบียร์ฮะ ที่นี่ กินน้ำเปล่าแล้วก็เป็นกาแฟ
กินชา
โคตรฟิน
คาเฟ่อะไรเงี้ย กูหาทางออกไม่เจอ
ไปทางขวา กาแฟ
น่ารักอ่ะ แล้ววัยรุ่นเด็กๆก็เยอะเลยนะ
ไม่ได้ถ่ายหญิงนะ นี่แล้วเราก็มาโผล่ตรงถนนนี้อีก ตรงนู้นอย่างสวย
คือหลงเข้ามาในบาง
ตรงนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะ แต่เป็นที่ที่หนึ่งใน Izmir คนเยอะ ร้านค้าเยอะมาก นี่มีน้ำผลไม้ด้วยนะ กินไหมกิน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 
เดี๋ยวจะไปกินข้าวไหม
โอ้โหหักกูเลยเผื่อกูจะกินเผื่อเมื่อกี้คนเพียบเลยจะให้กูกิน เออ เป็นน้ำตาลปั้นน้ำตาลปั้น ใช่ไหม
ใช่ใช่
โหนี่ปั้นนั้นเป็นอันใหญ่ๆงั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่นี่เป็นแอปเปิลแอปเปิลชุบน้ำตาล
โอ้ เฟ่คาเฟ่มีอาหารด้วย
ดูมา
มีอาหารด้วยแต่ไม่มีโต๊ะ
ไม่มีโต๊ะอ่ะ
สุดยอดอ่ะ
คนเยอะมาก เยอะมีนกทาง
นี่เข้าร้านนี้มาแล้วเป็นแบบนี้
นี่ chicken อันนี้ how much how much how much โอเค
70
เฮ้ยอยากฟูเหรอ วันอันนี้เท่าไหร่นี่ทำไม
<laughs> เดี๋ยวรู้เรื่องได้กินอะไรเดี๋ยวรู้เรื่อง
ไม่รู้เห็นมีไก่เสียบไม้ไหม มันคือผักอะไรไม่รู้ แก้ว กินมะเขือเทศขนาดนี้ กลับไปหน้าใสแจ๋ว เฮ้ยปีกไก่อันนี้น่ากินมากนะ
แต่ว่าเป็นกลิ่นเครื่องเทศนะไม่ได้เป็นแบบเหมือนไก่ย่างบ้านเราได้กลิ่นไหม
เออเออเออเหมือนเขาคลุกผงอะไรเงี้ย
อืม
อืม แป้งดี
อ่ะกินเนี่ย เผ็ดเผ็ดเลยเหรอ
ไม่หวานอ่ะ
<laughs> นึกว่าพริกหวานเนาะพริกเผ็ดนะเป็นพริกย่างแบบเนี้ย เรากินใกล้หมดแล้ว
อืม
อร่อยใช้ได้
เผ็ดเลยอ่ะ
เหรอกินน้ำกินน้ำ มื้อนี้เฉลี่ยแล้วจากที่ถามเขาประมาณสัก400ต้องดูว่าจริงไหม แล้ว
ยังอิ่มอยู่เลยอ่ะ
หอยข้าวหอยข้าว
เรามานั่งร้านก็ได้นี่หว่า มันเป็นถุงหรือว่ามันเป็นน้ำตาลเคลือบวะ
กินเลยเป็นน้ำตาลเคลือบ
ก็ยืนกินกันนะดูยืนกินกันมี
ชิมเหรอชิมเหรอ
เออยืนชิมกัน เกียร์พอฟูโอ้
อะไรน้ำหอม ลอตเตอรี่ลอตเตอรี
อยากล่องอ่ะลองได้ปะ
ได้น่ารักนะ
รสอะไรก็ไม่รู้อร่อยดีอ่ะ ไม่รู้ชิมดิรสอะไร
เขาบอกบลูเบอร์รี่ แล้วเราก็มาถึงแล้ว
หอคอย ยืนงงในดงคน เมืองที่ร้านขนมหวานเยอะมาก
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
ว้าวหอคอยอิสเมียอะไรเนี่ย อิสเมีย Clock Tower
Izmir Clock Tower
คนเยอะมากแล้วก็ดูมีความสุขอ่ะ เด็กๆวิ่งเล่นกันใหญ่เลยอ่ะเยอะแยะไปหมดเลย
อาหารนกอาหารนกนี่อาหารนกโปรยไปไม่มีนกมาสักตัว
ไม่มี
โปรยให้พื้น
ไม่ใหญ่
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อิสเมียครับอยู่ในตัวเมืองอิสเมีย
ซึ่งเดินมาตรงเนี้ยริมทะเล
ริมหาด
ไปดูกันนี่ไอ้ซุ้มแดงๆเนี่ยมีเยอะมากแล้วก็เห็นใครมาก็ต้องมาซื้อกิน
ไฮเซลเพราะฉะนั้น
ซึ่งเราดูรีวิวแล้วมันไม่อร่อยเขาบอกมันแข็ง
มันก็ดูทำนานแล้วป่ะ
โอ้จะมีหลายอย่างแต่ขายดีมากเลยนะใครก็ซื้อ
เพราะว่าคนท้องพื้นที่เขาอาจจะชอบก็ได้เพราะนี่เขาเป็นขุนนิ่งไงอยู่นี่
เพราะทำไมดูคนชอบจังเลยนะ นี่ตุรกีมีรถไฟฟ้าด้วยนะครับ
แล้วรางอ่ะ
นู่นขายอะไรขายอะไร
ดูสิ
ข้าวโพดข้าวโพด
เขาบอกครึกเขาบอกครึก
ท่าเรือที่เขานั่งเรือกันไงใช่เปล่า นี่คือท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ
ของอิสเมียท่าเรือแต่มันมีหลายท่านะ อันนี้เรียกโคนัก ท่าเรือโคนัก มันไปได้อีกหลายท่าเลยของอิสเมีย
ทำไมเจ้านี้ขายไม่ดีเพราะไม่ใช่สีแดง
โอ้มันไม่ใช่สีแดง
โอ้มีขนมหวานด้วยไอ้กลมๆเหมือนไส้กรอกนี่อะไรเนี่ย นี่ที่พี่หญิงเขาดูคือตารางเดินเรือนะครับแต่ไม่รู้ราคาเหมือนกันตอนแรกอยากรู้ราคาเลยเดินมาดูจ้า
คนเยอะมากคนใช้บริการเรือเยอะมากเลยเนอะ
ห้องน้ำสาธารณะสะอาดเลยนะ ใช้บัตร Izmir Card แตะก็เข้าได้เลยค่าเข้าห้องน้ำคนละ3 ลีรานะจ๊ะ
สวยอ่ะ
นี่สวยจริง นี่นกนางนวลตรงเนี้ยไออันเมื่อกี้ที่ขายอาหารเนี่ยนกพิราบ
เอ้ยอันนี้
โอ้ยอ้วนมากเลยตัวเนี้ย เห็นสีอย่างนี้นะพอมองลงไปใส่แจ๋ว นี่หันมาทางนี้ไอ้นี่ก็นอนสบายอากาศเย็นๆคนเยอะมาก
ตัวใหญ่มาก
คนเต็มไปหมดนอนอยู่กลางถนน
ความชิลอ่ะ
นักตกปลาก็มี ก็นั่งกันริมทะเลแบบนี้นะ
ตัวตก
พี่หญิงมาดูดิ นี่มอสนะเนี่ย หรือตะไคร่น้ำวะ โอ้ น้ำใสมาก
เออว่ะน้ำแม่งใสมากเลย
นี่กี่โมงนะ
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นยังสว่างอยู่นะครับ
ใช่ป่ะ
อากาศก็ดี ไม่รู้ หลบรถ นี่มาเดินตรงนี้ดีกว่า อ๋อ อันนี้ต้องหยอดเหรียญ หยอดเหรียญ
หยอดไหมอยากดู
ไม่หยอด ไม่หยอด ให้เดินตรงนี้ ดู
อันนั้นก็เป็น Izmir แต่อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคนละทาง ไทยแลนด์
อ้าวคนเดิม เพื่อนเพื่อนร่วมเดินทางที่เจอกันครับ นี่เดินที่หินนะเนี่ย
เดินยากนะเนี่ย ไม่ง่ายนะ
คนเขาก็มานั่งเล่นกันตรงหินนี้นะ หินจริงๆ
รัฐตุรกีมี
นี่ กินสิ โอ้โห
ยัง
ยัง
อืม อืม
นี่สะพานลอยของเขาข้ามฝั่งนู้น
เออมีโค้งมาก
คุณลุงให้ขายเกาลัดอยู่นู่น
ขายดีนะเนี่ย
ขายเรื่อยๆเนาะ
เมืองนี้ก็น่ารักดีนะ
ผู้ชายก็หล่อนะผู้หญิงก็น่ารักสวย
เด็กๆวัยรุ่นหน้าตาดี
ว่าจะเรียนหมด
นี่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 น่าลองเนาะ
เปล่าเอาเปล่า
Dört dilim şu böreklerden istiyorum.
ชิ้นหนึ่งไหม
อยู่ที่ร้านขนม เราเห็นใน
กันนะใช่ไหมอันนี้อะไร
ไม่รู้ เยอะมาก น่ากินไปหมด
มูเลเฟ่
เนี่ยมีไข่ต้ม ไข่เป็ด มีทำไมวะ ดู คอนทราสต์กันว่า
นั่นร้านนี่ไง ที่เขาบอกว่ากินแล้วหวานตัดขา
กินซะแล้ว เป็นยังไง
ที่เขากินกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
แต่เขาเห็นเป็นสีน้ำเงินนะ มันคือรสชาติแบบไหน
มันเป็นโยเกิร์ตแต่ว่าเจือจางไม่เปรี้ยวแต่มันมีความเค็มอ่ะ
อ๋อ เหรอคล้ายๆบีทาเก้นไหม
เออ มันเค็มไม่ใช่มี
ยาคู
ไม่คล้ายเลยมันเป็นโยเกิร์ตเพียวๆแต่มีเค็มอ่ะ
เหรอ อืม ชิมหน่อยดิ อ๋อ โยเกิร์ตนั่นแหละ
อืม โยเกิร์ตเลยแต่มันเค็มมันมีเค็มเค็ม
ไม่ใช่โยเกิร์ตว่ะ
ชีส ใช่ไหมมันคืออะไรอ่ะ
เออ นมชีสนั่นแหละ
อืม อร่อยเห็นเขากินกันเต็มเลยแล้วก็มีสีฟ้าอีกอันหนึ่ง
อืมอ่ะ
เดี๋ยวไปลอง
ดูแมวมานอนอยู่ในกองผ้า
ค่ะก็ค่ะเริ่ม หวานมาก
เป็นไง หวานเหรอ ไหนชิมดิ เนี่ยนะ มันจะหวานอะไร
มีขายเต็มเมืองเลยนะอะไรเขียนเด็กเขียน
นี่เรากำลังจะเดินกลับโรงแรม ขนมร้านขนมร้านของหวานเยอะมาก นี่หมด
มันคือไอ้นี่ป่ะกะละแมป่ะ
ไม่รู้เขาตัดออกมา นี่กาแฟ กาแฟ กาแฟตุรกี
น่ากินอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ
นี่เรามาซูเปอร์ใกล้ๆที่พักเรา กำลังจะกลับบ้านไม่นอนแล้วเพราะว่าง่วงมาก
เฮ้ยอดซื้อสตรอเบอรี่ลุงเลยมี
ขวดใหญ่16เองอ่ะ
ภาษาอะไรวะดูดิ เดี๋ยวไปกินเหรอ
เยอะไป ขนมปัง
ขนมปังไม่เอาพรุ่งนี้กินข้าวเช้าโรงแรม น้ำขวดละ3 ลีลา4 4 2 1 8
ขวดใหญ่ 6 โอ้ยถูกกว่าบ้านเรา
ระวัง
ถูกกว่า อ้าวทำไมอันนั้นถูกจังวะ อ๋อไม่ให้น้ำแร่
ไม่แร่ก็ได้
กินน้ำแร่ดิ
ฮะ เอาตรงไหนมาบอกว่าแร่
ไม่รู้
เออนี่ spring water
เอ๊ะหรือเขาดูอยู่ช่องเรากันวะประเทศเนี้ยนี่ที่นี่สเปคเขาแบบผู้หญิงนี่นะชอบตี๋ๆนะครับสังเกตว่าไม่ได้พี่นุหล่อนะแต่ว่าเด็กๆกับผู้หญิงมองแล้วก็ทักทาย ยิ้มให้ตลอดเลย ไม่เขาอัธยาศัยไมตรีดี นี่ซุปเปอร์เขาก็หลากหลายนะเนี่ยพวกชีสพวกโยเกิร์ตเยอะมาก ที่หญิงชอบ ใช้ตังค์ใช้บัตรได้ไหมครับ
ลองดู
ซุปเปอร์ซื้อ3อย่าง20อะไรนะลีลาก็40
20 ลีลา
บาท
โตริโตโยเกิร์ต 3
ที่นี่ใช้บัต รปี๊ด บัตรปี๊ดนะบางที่ก็ไม่ได้บางร้านก็ไม่ได้
เออบางร้านก็ได้บางร้านก็ไม่ได้
อาจจะงงๆหน่อยเพราะว่าคนที่นี่เขาพูดภาษาอังกฤษกันไม่ค่อยเป๊ะ
ถ้าเขาบอกว่าโอเคเขาจะทำท่าเนี้ยโอเคโอเค
นึกว่าไม่ได้เมื่อกี้
สะบัด เออเราก็นึกว่าไม่ได้ไม่ได้แต่ไม่ใช่อันเนี้ยคือโอเค
โอเค
โอเคไปได้แล้ว
เดินกลับโรงแรมกันครับ มีที่จอดรถด้วยจริงๆที่เลือกที่โรงแรมนี้เพราะว่ามีที่จอดรถ เมื่อเช้ามาคนงงจอดไหนวะ อันนี้ไม่ให้ที่เราพักนะครับ นี่ของเราอยู่อันนี้ นี่เป็นโรงแรมแบบพักโฮเทลนี่จอดรถในนี้นะไม่ได้จอดเอง ว่ะ
รีวิวห้องโรงแรมนะ โรงแรมเป็นอย่างนี
แจ่มๆเล้ย
มีที่ให้นั่งด้วย
นี่เมื่อเช้าเช็คอินตรงนี้ แล้วก็ได้ห้องแถวสุดท้าย
แล้วก็เราขับรถมาจอดเขาก็เอาไปจอดให้อ่ะ
ใช่แล้วพี่หญิงก็ให้ทิปเข้าไปด้วยยาดมตาโปยเซียน
หนึ่ง
1 อัน นี่กาแฟฟรีตลอด24 ชั่วโมงครับพรุ่งนี้มีข้าวเช้า
ไหนดูไหม ไหนกาแฟฟรี 24ชั่วโมง
ไม่ต้องเอาแล้วมันดึกแล้วเขาก็จะเป็นแบบแนวแบบเนี้ย คลาสสิก
ชั้น4ใช่ไหม
ไป
ห้องนี้เราเข้ามาแล้วนะ
เราเข้ามาแล้วเมื่อเช้า
ก็เลยเละหน่อยเนาะ
แล้วก็ออกไปเดินหาอะไรกินเดินเล่น น่ารักนะ ดูสิ ห้องเล็กๆนะ คืนเท่าไหร่เนี่ยพี่หญิง เราได้มาคืนเท่าไหร่
คืนละ1,200 กว่าบาทครับ
นี่นอนอยู่ก็อาจจะมีโคมไฟหล่นใส่หัวได้ เอาละวันนี้พูดถึงคลิปวันนี้สั้นๆไปก่อน
ก็วันแรกประมาณเท่านี้มาถึงก็พักผ่อนเดินเล่นแถวๆโรงแรมในเมือง ประทับใจนะสำหรับวันแรกคนตุรกีน่ารักมากจากที่เสพข่าวเสพรีวิวมาก็ระวังตัวเยอะแต่ว่าเราไม่เจอเลย
เอาจริงคนแม่งโคตรน่ารักเลย
น่ารักมากเลยยิ้มให้ตลอด
น่ารักด้วยหน้าตาดีด้วยนะ โอเค คืนนี้ขอลาไปก่อนนอนแล้ว บ๊ายบาย
พักผ่อนก่อน